สวัสดีทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ทุกคนชอบถามกันว่ารูนพ่นลงดันโซโล่อันไหนได้บ้างและดันไหนที่แนะนำให้ลง ไปดูกันเลย เริ่มด้วยดันเลเวล120นะครับ ดันเลเวล120เนี่ยก็จะเป็นพวกดัน Ghost Palace นะดัน Ghost Palace เนี่ยเป็นดันที่ง่ายมากไม่ต้องหา trick ไม่ต้องหาอะไรเลยพ่นอย่างเดียวแล้ว พ่นแล้วก็พ่นมอนทุกตัวนะในดัน ของในดอกในดันก็จะเป็นพวกเกชานะครับเก็บทุกอันนะ แล้วก็เก็บครบ200อันเนี่ยเราก็แลกอาวุธธานอสได้ อาวุธธานอสก็เป็นอาวุธพวก ตาต้าก็ดีนะฮะหรือว่าเป็นดาบก็ได้เนาะ แลกเอามาขายได้นะครับผมใช้200อันเนอะ มีหลายตัวก็ลงไปหานะแป๊บๆก็ครบแล้ว ส่วนดันต่อไปที่จะแนะนำเลเวล120ก็เป็น Nightmare นะครับผม Nightmare Jitterbug นะครับเป็นดันที่ ง่าย กลางๆนะแต่แค่ อาจจะเสียเวลาตรงบอสนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ดับพวก อาวุธครับจะเป็นธนูนี้ แกนติกโบนะครับผมก็มีราคาถ้าออฟดีนะ ส่วนเลเวล130ดันที่เราโซโล่ได้นะครับก็คือดันหุ่นนะชาเลสตันนะครับผม ดันนี้ก็จะ drop พวก น้ำมันนะครับผมแล้วก็การ์ดทองนะครับเอาไปแลกเป็นน้ำมันเนาะ พวกนี้ก็จะมีราคาอยู่นะครับช่วงนี้เราก็ลงได้แล้วก็เคลียร์มอนทุกตัวเนาะในดัน ส่วนบอสใครจะสู้ก็สู้ได้แต่ผมไม่ค่อยสู้นะเพราะว่ามันเลือดมันเยอะแล้วเราก็พ่นเข้าเบาด้วยนะครับผม ยังไงก็ลองไปคำนวณ damage ดูนะครับผมเกี่ยวกับบอสนะแต่ถ้าปิดบอสได้ก็โอเค นะครับผม ต่อไปเป็นดันเลเวล140นะครับดัน140ดันแรกที่จะแนะนำให้ลงก็คือ Toy Horror Factory นะก็คือดัน Toy นั่นเองดัน Toy ก็ นะครับจะ drop พวกHurt My Kind Heart นะพวกนี้นะครับผม ดันนี้ก็ จำเป็นที่ต้องใส่เสื้อEvil Druid นะครับผมแล้วก็แนะนำให้เป็นใส่ดาบเทกุนะ ดาบเทกุคือดาบสองมือนะดาบรถดีเลยอ่ะหรือถ้าไม่มีจีจริงๆก็ใส่ โล่อลิสนะครับผมแล้วก็ถือกระบองแต่ถ้าใส่โล่อลิสเนี่ยเจ็บมากนะครับแล้วก็กด rune นะครับผม rune Skin Stone ด้วยแล้วก็ rune เด้ง SP นะครับผมจะประหยัดได้มาก แล้วก็ กดยานะครับเด้งเลือดด้วยนะมันจะช่วยเราได้มากเลยแล้วก็ ดูจังหวะเวลาที่บอสตัวทองด้วย นะผมอย่าพ่นตอนตัวทองนะ นอกจากคายฮาร์ดเฮิร์ตไมล์แล้วก็จะมีดาบล่มนะมี MCA มี OCA นะครับผมแล้วก็มีดอกกุหลาบ นะที่จะ drop จากดันนี้ดันนี้ค่อนข้างคุ้มนะถ้าลงแล้วก็ drop ของ นะครับ ส่วนดันต่อไป ก็จะเป็นดันเซนแลบที่ผมลงทุกวันนะครับผม ลงทุกวันเลยเซนแลบเนี่ย บอสมันหลายตัวนะครับ มีทั้ง บอสที่เราชนะ ได้ง่ายแล้วก็ชนะได้ยาก phase หนึ่งที่จะ ยากก็คือ บาโฟนะส่วน phase 2เนี่ย ก็สู้ได้หมดถ้า ทุกคนค่อยๆสู้นะส่วน phase 3เนี่ย จะเป็นบอสที่ค่อนข้างตึงมือก็คือ เบอร์ซิบัฟนะผมแล้วก็บอสไฟนะคาเดสพวกนี้ตึงมือกับอีกบอสหนึ่งก็คือบีวิงเลยนะครับก็คือวอลคิลี่ ให้บีวิงกลับเลยสู้ไม่ได้ นะครับส่วนดันต่อไป ดันหนอน นี่ก็ แนะนำให้ลงสำหรับคนที่มีของเยอะนะครับของเยอะก็คือสามารถจบบอสได้ไวจบบอสได้ไว ถ้าใครไม่มีของเนี่ยสำหรับดันหนอนนะ ผมไม่แนะนำให้ลงนะครับแนะนำให้ไปลงกับเพื่อนดีกว่าเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะตึงมือด้วยแล้วก็ จบดันก็มัฟหนอนมันก็ไม่ดีอ่ะ คงจะไปเอาเป็นขยะไม่ก็ รุ่น MCA จากตัว MVP ของบอสนะครับ ส่วนดันต่อไป ที่จะแนะนำนะครับดันเวอร์140ก็คือดันบาโก ที่ต้องทำ quest ก่อนนะจะโซโล่หรือไปกับเพื่อนก็ได้แต่ถ้าโซโล่ ข้อควรระวังคือ ต้องเอาเสื้อไฟไปด้วยนะครับเอาเสื้อไฟไปนะครับเพราะว่าบอสมี Meteor ที่แรงนะครับ แล้วก็ ข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งก็คือ การตีกองนะ รูนพ่นมีปัญหากับ SPD อย่างมากนะครับผม ตัวไฟของ skill พ่นไฟเนี่ย ไม่มีผลแล้วนะ เมื่อก่อนมันทำได้ผมเพิ่งไปลงมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือมันใช้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นก็เตรียมของที่เพิ่ม SPD ไปตีกองนะของที่ drop ในดันก็จะเป็น ของที่ไปทำประดับบาโกนะครับผมนี่ประดับบาโกอันละประมาณ 20M ถึง 25M นะครับผมประมาณนั้น ส่วน ที่สู้กับบอสก็ไม่มีอะไรพ่นไฟไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วพ่นนานหน่อยแต่ก็พ่นเรื่อยๆ เน้นพ่นเร็วเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าเราโดนหักจากตัว ของธาตุเนี่ย 60% นะครับผม ก็บอสไม่น่ามีปัญหา มีปัญหาน่าจะเป็นการตีกองแล้วก็ ไฟจากบอสแล้วก็ลูกบอสด้วยระวังด้วยนะครับผมลูกบอสเวลาเสกออกมาเวลา ที่เราตีบอสก็ระวังตรงนั้นด้วยนะฮะส่วนดัน ที่ผมแนะนำให้ลงเป็นตี้เลยนะผมไม่แนะนำให้โซโล่เลยนะ ถึงโซโล่ไปก็ไม่จบนะครับผมก็คือดัน OGS แล้วก็ Advanced OGS นะ ดันพวกนี้ก็จะเป็น drop เม็ดฟ้าแล้วก็เม็ดแดงนะครับผม ก็คือเม็ดตัวพวกนี้มันพอมีราคาอยู่โดยเฉพาะเม็ดแดงนะ ก็คือตอนนี้ราคากำลังขึ้นด้วยแนะนำให้ลงนะครับเป็นดันที่ต้องลงไปหาตี้ดูนะ ครับผมส่วนอีกดันนึงที่ ผมไม่แน่ใจว่ามีรูนพ่นคนไหนจบได้หรือเปล่าก็คือดันกิฟเฟนเมจิกทัวร์นาเมนต์นะ สู้เฟนเลียนะครับ สู้ยากมากถึงจะทำ delay ประมาณ 80-85 ผมว่าก็ยังจบยาก แนะนำให้ลงไปเก็บเหรียญนะ เก็บเหรียญที่เอาไว้แลก ชุดอาวุธประดับอะไรพวกนี้ ในดันนะครับก็เก็บมาเรื่อยๆเก็บมาแลกแล้วก็เอาของไว้ขายครับ เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆลงดันไหนกันได้บ้างนะครับผม ก็ดันที่ผม แนะนำไปก็เป็นดันที่ผมลงเป็นประจำนะครับผมแล้วก็ บางดันก็ลงกับเพื่อนนะครับผมเป็นประจำ ก็ถ้าใครสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมวิธีหรือว่าทริคอะไรต่างๆผมอาจจะ บอกไม่ละเอียดเนาะ ถ้าอยากได้แบบละเอียดก็ลองคอมเมนต์แล้วสอบถามไว้ ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมแล้วก็ อยากจะ support ผมก็กดช่วยกดไลค์กด Subscribe นะผมแล้วก็กดกระดิ่ง ช่องผมด้วยนะเดี๋ยว จะมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆนะเกี่ยวกับรูนพ่นแล้วก็runeknight นะครับผมแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าไปละ